สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราขอเสนอวิธีการพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งทำได้ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำกันค่ะ ก็จะมีริบบิ้น4เส้นเบอร์ 2 ความยาว 30 เซนติเมตร พับด้านสั้นอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ 4 เส้น เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นมาทีละเส้นนะคะ เอาเส้นด้านสั้นอยู่ข้างหน้าของทุกเส้นค่ะ อันนี้เส้นที่1นะคะ แล้วเส้นที่2คล้องริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3คล้องริบบิ้นเส้นที่2เอาสลับสีกันนะคะ แล้วริบบิ้นเส้นที่4สอดเข้ากับริบบิ้นเส้นที่1และเอามาคล้องกับริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ เมื่อเราได้ตามนี้นะคะ เราจะวางเหรียญลงไปตรงกลาง1เหรียญค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นด้านสั้นนะคะ ด้านบนทับลงข้างล่างค่ะ ด้านขวาทับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างทับขึ้นข้างบน ด้านซ้ายสอดเข้าใต้เส้นสีม่วงนะคะ เป็นการล็อกเหรียญล็อกริบบิ้นค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้เราจะหงายกลับไปอีกด้านนึงค่ะ เราจะล็อกริบบิ้นให้แน่นขึ้นนะคะ โดยการเอาริบบิ้นเส้นด้านสั้นค่ะ ด้านบนนะคะ สอดลงข้างล่าง ด้านขวาสอดมาทางด้านซ้าย ด้านล่างสอดขึ้นข้างบน ด้านซ้าย สอดมาทางด้านขวาค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เราจะหงายกลับมาอีกด้านนึงค่ะ เราจะทำตัวดอกนะคะ โดยเอาเส้นด้านบนนะคะ บิดริบบิ้นไปทางขวาแบบนี้ค่ะ แล้วหันปลายมาทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ริบบิ้นใต้สีของตัวมันเองนะคะ เราจะได้เป็นทรงกลวยแบบนี้ค่ะ เราจะทำอย่างนี้ทั้ง4มุมนะคะ อันนี้มุมที่1นะคะ มุมที่2สีฟ้า บิดริบบิ้นไปทางขวา หันปลายกลับมาทางด้านซ้าย ปลายสอดข้องใต้ สีฟ้า แล้วก็ดึง มุมที่2ค่ะ มุมที่3บิดริบบิ้นไปทางขวา หันปลายกลับมาทางด้านซ้าย ปลายสอดใต้เส้นสีม่วง แบบนี้นะคะ มุมที่3ค่ะ มุมที่4นะคะ สีฟ้า บิดริบบิ้นไปทางขวา หันปลายกลับมาทางด้านซ้าย สอดใต้เส้นสีฟ้าค่ะ แล้วก็ดึง อันนี้ทำครบทั้ง4มุมแล้วนะคะ เราจะได้เป็นทรงกลวยแบบนี้ทั้ง4มุมค่ะ ขั้นตอนถัดมาเราจะทำตัวดอกตรงกลางนะคะ เราก็เอาสีม่วงนะคะ เอาลงมาก่อน เราจะทำสีฟ้านี้นะคะ เราจะบิดริบบิ้นนะคะ ไปข้างหลังนะคะ แบบนี้ แล้วก็บิดมาข้างหน้า ม้วนอีกหนึ่งรอบ เป็นทรงแบบนี้นะคะ แล้วสอดเข้าใต้เส้นสีม่วงค่ะ นี่นะคะ แล้วปลายจะออกด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึง เราทำไว้หลวมๆก่อนนะคะ เราจะทำทีละเส้นค่ะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ ถัดมาเราจะทำเส้นสีม่วง เอาสีฟ้าลงมาก่อน สีม่วงนี้นะคะ บิดริบบิ้นไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นกลับมาข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนอีกหนึ่งรอบ ให้เป็นทรงกลวยแบบนี้นะคะ แล้วสอดใต้เส้นสีฟ้าค่ะ สอดแล้วก็ดึงนะคะ อันนี้มุมที่2ค่ะ มุมที่3สีฟ้า เอาเส้นสีม่วงลงมาก่อนนะคะ บิดริบบิ้นไปข้างหลัง แบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดริบบิ้นมาข้างหน้า แล้วก็ม้วนอีกหนึ่งรอบ ให้ปลายหันลงข้างล่างแบบนี้นะคะ เอาปลายสอดใต้เส้นสีม่วงค่ะ แล้วก็ดึง มุมที่3นะคะ มุมที่4บิดริบบิ้นไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นมาข้างหน้า ม้วนหนึ่งรอบ ข้างหน้า ม้วนหนึ่งรอบให้เป็นทรงกลวยนะคะ แล้วสอดใต้เส้นสีฟ้าค่ะ แล้วก็ดึง ทำครบทั้ง4มุมแล้วนะคะ แล้วเราก็จะจัดกลีบดอก ให้เสมอกันค่ะ ตามความชอบใจนะคะ ให้ดูสวยงาม แล้วก็ดูนะคะ นี่ค่ะ เราได้ตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บ ปลายริบบิ้นค่ะ เราก็พลิกกลับมานะคะ เอาเส้นยาวนะคะ สอดตามแนวค่ะ สีฟ้าสอดแนวตรงมาแบบนี้นะคะ อันนี้เส้นที่หนึ่ง อันนี้เส้นที่สองค่ะ อันนี้เส้นที่สามนะคะ อันนี้เส้นที่สี่ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดเก็บปลายริบบิ้นเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นทรงสวยๆ ทำได้ไม่ยากค่ะ สีสันสดใสนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ